ถ้าเรามี mindful ดีๆเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรขณะนั้นพอดีแค่ไหนเช่นอันนี้ไปแล้วมันร้อนภายใน
อืม
อ่าธาตุไฟกำเริบอยู่อ่ะก็ต้องอยากกินอะไรที่มันรู้สึกเย็นสดชื่นกินผักผลไม้ชำนาญมันชื่นใจ ในมุมในมุมของหมอเลยละกันที่ดูแลผู้คนเนี่ย pain point หนึ่งของคนเนี่ยก็คือขาด awareness ในเรื่องของการกินนั่นเอง หรืออาจจะแบบ
อืม
รู้รู้อ่ะบางทีก็รู้แต่ทำไม่ได้บางทีก็ไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำไปรู้ตัวอีกทีคือกินไปแล้วหรือว่าเอ่อกินมานานแล้วด้วยซ้ำไปเราเพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพไม่ดีต่อต่อเราหรืออ่ะถ้าเป็นเรื่องของการกินเหลือเนี่ยก็ไม่ดีต่อโลกและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็ดูดูจะได้ประโยชน์ทั้งเรื่องของการแบบโอเคกินพอดีแล้วก็ไม่ไม่ไม่เหลือ food ไม่ไม่ออกมาเป็น food waste ด้วยแล้วก็ที่พี่ซอยพูดเมื่อกี้ น่าสนใจนะว่ามันสอดคล้องกับ กับแนวทางที่ที่น่าสมดุลทำคือว่า เรา matching เนาะคือคือการการมี mindful ในการกินเนี่ยครับมันละเอียดกว่าแค่กินหมดกินพอดีไม่กินมากเกินไปหรือว่าคำนวณตามโภชนาการมันคือกินที่ เอ่อเรียกว่าสอดคล้องกับความต้องการซึ่งเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเรามี mindful ดีๆเราจะรู้ว่าเราต้องการอะไรขณะนั้นพอดีแค่ไหนเช่นอันนี้ไปแล้วมันร้อนภายใน
อืม
อ่าธาตุไฟกำเริบอยู่อ่ะก็ต้องอยากกินอะไรที่มันรู้สึกเย็นสดชื่นกินผักผลไม้ชำนาญมันชื่นใจ เพราะว่าผมทำกระบวนการกับหลายคนเนี่ยผมผมเรียกมันว่า balance meal เนาะคือคือเรามีมีทั้งคอร์สด้วยเป็นเป็นการเรียนรู้หรือการโค้ชรายบุคคลแล้วก็มีบริการ balance meal ด้วย อันนี้เขาเปิดรูปให้ดูคือว่าอันนี้คือแค่ตัวอย่าง
ออันนี้ไม่ใช่อาหาร <unintelligible> อันนี้อาหาร ณสมดุลนะ
อันนี้
เดี๋ยวงงนี่ไม่ใช่ศาสตร์นีราศาสตร์
ใช่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของตาไม่ใช่ของตา
ณสมดุล <chuckles>
หามทำไมหามเร็วจังเนี่ย ทีมนักสมดุลนี่ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับว่าจะพูด <laughs> เขาหามาได้ไงเนี่ยทีมมือชื่นชมทีมนะครับคือหาเร็วมาก <laughs> เอาคลังมาจากไหนเนี่ยคืออันนี้แค่เป็นตัวอย่างว่าไม่เอ่อคือสิ่งสำคัญคือสิ่งที่ซ่อนอยู่สิ่งที่ซ่อนอยู่ว่า เราต้องใจให้คนที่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 มันเกิด awareness หรือเกิด mindful เนี่ยเขาได้ตระหนักว่าว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือมันเหมาะกับเขาไหมมันดีกับเขาดีกับอย่าง balance ที่เราเรียกว่าเอ่อ balance ก็คืออร่อยด้วยอ่ะดีแล้วก็มีสมดุลก็คือสามารถที่ทำให้ดูแลได้อย่างสมดุลแล้วก็ถ้าเราเลือกเลือกตัว เอ่อเช่นอาจจะเรื่องธาตุนะเอาที่เอาที่น่าสมดุลค่อนข้างเอ่อเชี่ยวชาญคือว่ามันเหมาะกับธาตุดินน้ำลมไฟหรืออะไรใดๆไหมหรือถ้าอาจจะคำนวณเชิงแบบเหมาะกับ ตัวสีอ่าสีมันก็จะนำไปสู่การสารสำคัญของมันเนาะซึ่งตรงกับสรรพคุณทางเชิงสุขภาพด้วยหรือจะเป็นการบำรุง ของตัวเองด้วยสิ่งเหล่านี้ครับบางทีมันไม่ใช่แค่ความรู้ผ่านความคิดเนาะแต่มันเป็นการ กลับมามีสติรับรู้ความรู้สึกทางกายแล้วก็หลายครั้งก็เป็นความรู้สึกทางใจเช่นเวลาเราเครียดเรามักจะอยากกินอันนี้แล้วความอยากกินอันนี้มันมันกินแล้วมันพอดีไหมหรือมันมากเกินไปบางทีไม่ใช่ความความหิวอะมันคือความอยาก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  อ่าอันอันนี้ไม่รวมกับความ ความอยากแบบยึดติดรสชาติเช่นชอบกินรสจัดมากๆชอบกินของหวานมากๆเคยมีคนไข้เนี่ยเจอบ่อยเป็นคนที่ติดต้องกินรสรสแบบเรียกว่าหวานนำหรือบางคนแบบชอบกินของดองเนี่ยอ่าเราจะรู้ว่าจริงแล้วมันมาจากกลไกของร่างกายที่ที่ต้องการมันแต่อีกงานคือมันมีจากใจที่เรียกว่าถ้าไม่ได้กินหวานมันจะไม่ผ่อนคลายซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวพูดไปมันจะเริ่มเริ่มลึกเนาะว่ามันอาจจะมาจากกลไกทางด้านโรคโรคภายใน เขาอาจจะเติมความชุ่มชื้นด้วยวิธีอื่นก็ได้ไม่ต้องมาเติมผ่านความหวานก็ได้